ครับสวัสดีนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันด้วยคลิปวิดีโอนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .2 ในเรื่องของ การชั่งน้ำหนักนะครับการชั่งน้ำหนักเนาะเรื่องของน้ำหนักและการชั่งน้ำหนักเนาะก็เป็นเรื่องที่คุณครูถือว่ามีประโยชน์กับพวกเรามากเลยเนาะเพราะสามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็คือในเรื่องของ การชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัม และกรัมและก็เป็นกิโลกรัมและขีด มันจะมี3หน่วยนะครับเป็นหน่วยที่เป็นกิโลกรัมหน่วยที่เป็นขีด นะก็หน่วยที่เป็นกรัมนะครับสามอย่างนี้มันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่ามันใช้แทนกันได้นะครับ เรามาดูนะครับว่าการชั่งน้ำหนักนั้นนะครับเป็นอย่างไรอันนี้คือรูปของ กิโลนะครับซึ่งพวกเรานักเรียนก็คงเคยเห็นแล้วล่ะเนาะนะครับกิโลก็จะมีหน้าปัดคล้ายๆนาฬิกาแบบนี้แต่มันไม่เหมือนนาฬิกาก็คืออะไรครับมันจะเป็นตัวเลขนะครับแล้วแต่กิโลนั้นๆนะครับถ้าเป็นกิโลเล็กก็อาจจะมีแค่ ถึงแค่เลข7ถ้าเป็นกิโลใหญ่เนี่ยก็จะมีถึง50เลยนะครับสามารถชั่งของได้ มากๆนะครับถ้าเป็นกิโลเล็กเนี่ยกิโลเขาเรียกว่ากิโล7หรือกิโล10เนี่ยนะครับก็จะชั่งของเล็กๆนะครับไม่เกิน7กิโลไม่เกิน10กิโลนะครับอย่างตาชั่งอันเนี้ยก็สามารถชั่งของที่มันหนักไม่เกิน7กิโลเนาะนะครับเพราะมันมีแค่7กิโลนะครับหน้าปัดมันเนาะนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีแค่เข็มเดียวเท่านั้นนะครับนะกิโลเนี่ยจะมีแค่เข็มเดียวนะครับนะ เดี๋ยวครูจะสอนวิธีการดูเนาะทีนี้เรามาดูหน่วยของมันก่อน นะครับหน่วยของกิโลเนี่ยนะครับมันก็จะมีหน่วยด้วยกัน3หน่วยก็คือหน่วยกิโล นะครับหน่วยกิโลกรัมนะกิโลกรัมตัวย่อก็คือกก นะกกจุดนะครับกกจุดเนาะอันนี้เป็นหน่วยกิโลกรัมนะกกจุดนะครับ กิโลกรัมก็จะเป็นหน่วยที่ ใช้บ่อยนะใช้บ่อยเหมือนกันนะครับอย่างเช่นซื้อส้ม2กิโลกรัม นะซื้อส้ม3กิโลกรัมอะไรอย่างนี้เนาะนะก็คือเป็นหน่วยที่จะชั่งสิ่งที่มันมีน้ำหนักมากหน่อย นะครับต่อมาหน่วยกรัมนะครับหน่วยกรัมกรัมนั้นเป็นหน่วยนะครับที่ชั่งสิ่งที่มีน้ำหนักเบาหน่อย เนาะน้ำหนักเบาหน่อยน้ำหนักที่มัน มีหน่วยที่มันน้อยกว่ากิโลกรัมนะครับก็คือ1กิโลกรัมเนี่ย1กิโลกรัมนะจะมี 1,000 กรัมโอ้เยอะไหม นะครับ1กิโลกรัมเนี่ยก็จะมี 1,000 กรัมนะครับ คำว่ากรัมนั้นย่อก็คือกจุดกจุดนะครับกจุดเนี่ยก็คือกรัมถ้ากกจุดก็คือเป็นกิโลกรัมเนาะกกจุดเนาะ ทีนี้ มันจะมีอีกหน่วยหนึ่งซึ่งเป็นหน่วยที่ เรานั้นใช้กันบ่อยเหมือนกันก็คือหน่วยของขีดนะครับขีดก็คือขีดเล็กๆเนี่ยลูกนะครับขีดเล็กๆในตาชั่งเนี่ย1 2เนี่ยนะครับเป็นขีดเล็กๆนะครับเนี่ยขีดเล็กๆพวกนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นขีดเนาะนะครับมีหน่วยเป็นขีดนะ เรามาดูตารางด้านล่างนี้ นะครับ น้ำหนัก1กิโลกรัมเท่ากับน้ำหนัก10ขีด น้ำหนัก1ขีดจะเท่ากับน้ำหนัก100กรัม น้ำหนัก1กิโลกรัมจะเท่ากับน้ำหนัก 1,000 กรัม ตอนนี้อาจจะงงอยู่เนาะนะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีวิธีการจำง่ายๆนะครับให้นักเรียนดูเนาะ เรามาดูหน้าต่อมาก่อน ก่อนที่เราจะไปเรียนการชั่งน้ำหนักเราจะต้องรู้ถึงเครื่องมือก่อนนะครับเหมือนคล้ายๆกับเรื่องของการวัดความยาวความสูงนั่นแหละเนาะก็มีเครื่องมือเหมือนกันเนาะอันนั้น การชั่งน้ำหนักก็มีเครื่องมือเช่นกันลูกนะครับการชั่งน้ำหนักก็มีเครื่องมือเช่นกัน เรามาดูเครื่องมือแรกเลยนี่ที่นักเรียนอาจจะเคยเห็นบ่อยๆนะครับเวลานักเรียนไปซื้อของตามตลาดนัดก็คืออะไรครับเขาเรียกว่าเครื่องชั่งสปริง เครื่องชั่งสปริงนะครับเครื่องชั่งสปริงนั้นนะครับมีไว้สำหรับชั่งสิ่งต่างๆเช่นที่มันไม่หนักมากๆนะครับไม่หนักเกินไปเช่นผักผลไม้เนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนใหญ่แล้วนะครับเครื่องชั่งสปริงอันเล็กเนี่ยมันจะมีอันเล็กอันใหญ่เนาะนะครับอันเล็กๆอย่างเงี้ยที่แม่ค้าใช้เนี่ย ก็จะ สามารถชั่งสิ่งของได้ไม่เกิน10กิโลกรัมเนาะนะครับหรือไม่เกิน7กิโลกรัมพวกนี้นะครับ ก็จะชั่งพวก อย่างที่พวกเราไปซื้อของตามตลาดนัดนั่นแหละเนาะเป็นพวกผักผลไม้เนื้อสัตว์อะไรพวกนี้นะครับนะ ก็จะชั่งได้เนาะ โดยที่หน้าปัดของมันเนี่ยนะครับก็จะมีเลขบอกนะโดยต้องมีตั้งแต่เลข0ไปจนถึงบางอันก็จะมีถึงเลข10บางอันก็จะมีถึงเลข7บางอันก็จะมีถึงเลข5แล้วแต่ขนาดของมัน นะครับยิ่งมันเล็กยิ่งไอตาชั่งสปริงเนี่ยมันเล็กมันก็ยิ่งมี ตัวเลขน้อยนะครับยิ่งถ้ามันใหญ่ตัวเลขมันก็ยิ่งมากนะครับเนาะ ตามนี้นะครับโดยที่เข็มเนี่ยเมื่อไม่ได้ชั่งอะไรเลยเนี่ยเข็มเนี่ยจะไปอยู่ที่เลข0เนาะก็คือไม่มีการชั่งอะไรเลยนะพอใส่ของไปปุ๊บเข็มมันก็จะเริ่มหมุนมานะครับหมุนไปนะครับนะ1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด5ขีด พอ9ขีด10ขีดก็จะเป็น1กิโลกรัมเนาะ1กิโลกรัมก็จะมี10ขีดนะครับ ต่อไปครับ เครื่องชั่งน้ำหนักตัวน่าจะเคยเห็นเนาะนะครับเอาไว้ให้เราเหยียบนะครับเครื่องชั่งน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับจะเป็นเครื่องชั่งที่ เข็มเนี่ยมันจะไม่ได้หมุนแต่มันจะเป็นตัวเลขหมุนแทนเนาะเข็มมันจะอยู่เฉยๆเนาะนักเรียนถ้านักเรียนสังเกตดูนะ เข็มเนี่ยมันจะอยู่เฉยๆนะครับแต่ว่าไอตัวเลขเนี่ยมันจะหมุนแทนเนาะนะพอเราขึ้นไปเหยียบปุ๊บตัวเลขมันก็จะหมุนนะแล้วเราก็ดูที่ขีดนะว่าน้ำหนักเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนะ <coughs> โดยที่เราเนี่ยไปยืนอยู่ข้างบนนะครับทีนี้ ตาชั่ง แบบที่เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวเนี่ยมันก็จะมีอยู่ด้วยกัน2แบบก็คือ1ก็คือเป็นเข็มหมุน2ก็คือเป็นดิจิทัลก็คือเป็นตัวเลขขึ้นมาเลยนะครับไม่ได้เป็นเข็มละนะ มี2แบบที่คุณครูเคยเห็นเนาะนะครับ อันเนี้ยตาชั่งอันเนี้ยลืมบอกไปว่าตาชั่งอันเนี้ยจะบอก น้ำหนักเป็นกิโลกรัมกับกรัมนะครับส่วนตาชั่งสปริงพวกเนี้ยก็จะเป็นบอกเป็นกิโลกรัมกับขีดนะครับ อย่างเช่น1กิโลกรัม5ขีด1กิโลกรัม6ขีดเดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีการดูเนาะส่วนตาชั่งน้ำหนักตัวเนี่ยจะเป็นกิโลกรัมกับกรัม นะเป็นกิโลกรัมกับกรัมเนาะนะโอเคไหมครับประมาณนี้เนาะนะต่อไป ตาชั่งสองแขน ตาชั่งสองแขนเป็นยังไงตามภาพเลยเห็นไหมครับมันจะมีแขนสองข้างมันจะมีที่ชั่งสองอันนะครับ ตาชั่งสองแขนเนี่ยนะครับใช้ ชั่งน้ำหนักสิ่งที่มันมีน้ำหนักน้อยมากๆนะครับสิ่งที่มีน้ำหนักน้อยมากๆนะครับเนาะ นะก็คือชั่งพวกยาสมุนไพรพวกยาพวกสารเคมีพวก ทองอะไรพวกนี้ที่มีน้ำหนักน้อยนะครับนะ ตาชั่งอันเนี้ยนะครับใช้ ตุ้มน้ำหนักรู้จักตุ้มน้ำหนักไหมตุ้มน้ำหนักจะเป็นลูกเหล็กนะครับเป็นลูกเหล็กก้อนๆนะครับนะแทนหน้าปัดนะครับแทน เข็มนะครับก็จะใช้วิธีการเลื่อนมันจะ มีตุ้มเลื่อนอยู่นะเลื่อนเอานะครับ โดยที่วางสิ่งของไว้ในจานข้างหนึ่งแล้วก็ใช้ตุ้มน้ำหนักเนี่ยใส่จานอีกข้างหนึ่งเช่น ตุ้มน้ำหนัก 10 กรัมสมมุตินะครับ10 กรัมใส่ไว้ข้างหนึ่งแล้วก็เราก็อีกข้างหนึ่งเราก็ใส่เป็นพวก ยาสมุนไพรเงี้ยใส่จนถ้าเกิดว่ามันตรงกันมันขนานกันก็คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันเท่ากันนะมันอยู่ระดับที่เท่ากันแสดงว่าน้ำหนักมัน เท่ากันก็คือมีน้ำหนัก10 กรัมเนาะแต่ปัจจุบันเนี้ยก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับไม่ค่อยได้ใช้กันเนาะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอตาชั่ง เป็นระบบดิจิทัลเนาะนะครับพวกนั้นนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นแล้วถ้าจะเห็นก็จะเป็นพวกร้านยาแผนโบราณอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจบางร้านยังมีใช้อยู่บ้างนะครับ เนาะประมาณนี้นะครับต่อไปครับอันนี้ยังใช้อยู่เนาะ นะครับอันที่4นะครับเครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงนี่ตุ้มถ่วงเห็นไหมครับอันเนี้ยนะครับใช้ ชั่งน้ำหนักสิ่งที่มีน้ำหนักมากๆนะครับสิ่งที่มีน้ำหนักมากๆเช่นข้าวสารน้ำตาลอะไรเงี้ย นะหรือลังขนาดใหญ่เห็นไหมครับมันจะสามารถชั่งน้ำหนักที่มีขนาดใหญ่ๆ หลักการเนี่ยคล้ายๆกับที่เป็นเครื่องชั่ง2แขนก็คือจะไม่มี เกเป็นเข็มวัดแต่จะใช้เป็นตุ้มเหล็ก ใช้เป็นตุ้มเหล็กคล้องนะครับคล้องตรงเนี้ยตรงที่ห้อยๆเนี่ยนะครับแล้วก็ดูว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่นะครับก็คือดูให้มัน ไอตรงแกนตรงเนี้ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงได้ก็คือให้มันตรงกันนะครับก็จะได้รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่เนาะประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็นักเรียนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับต่อมาสุดท้ายครับเครื่องชั่งไฟฟ้าอันนี้เห็นบ่อย เครื่องชั่งไฟฟ้านั้นจะเป็นเครื่องชั่งที่สะดวกสบายมากเลยนะครับเป็นเครื่องชั่งที่บอกเป็นตัวเลขเสร็จสรรพ นะสามารถตั้งค่าใส่ราคาลงไปได้นะครับอย่างเช่นร้านหมูหรือร้านขายหมูร้านอะไรเงี้ยนะครับหลายร้านเขาใช้กันเนาะ พอชั่งปุ๊บคิดราคาให้เราเสร็จสรรพเลยในทีเดียวเลย นะสะดวกมากๆเลยนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ พอเรารู้ถึงประเภทของเครื่องชั่งแต่ละอย่างแล้วเราก็จะต้องมารู้ว่าการเลือกเครื่องชั่งแต่ละอย่างในการชั่งเนี่ยเราควรเลือกอย่างไร นะครับ อย่างแรกเลยเครื่องชั่งสปริงอย่างที่บอกไปแล้วว่าเครื่องชั่งสปริงนั้น จะบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมกับ ขีดนะ กิโลกรัมกรัมขีดสามารถบอกได้3อย่างเลยนะครับ จริงๆถ้าดูหน้าปัดอย่างเดียวอ่ะมันก็จะบอกกิโลกรัมกับขีด2อย่างเนาะนะครับ ตาชั่งอันนี้ สปริงนี้จะสามารถชั่งอย่างที่คุณครูบอกไปก็คือพวกอะไรครับพวกผลไม้ผักนะครับพวกที่มันไม่หนักมากนะครับแล้วก็ไม่เบาเกินเนาะนะถ้าเบาจะจัดเนี่ยมันก็ชั่งไม่ได้เหมือนกันเนาะนะครับ ก็เป็นพวกเนื้อสัตว์เป็นพวกผักผลไม้พวกนี้นะครับเนาะต่อมาเครื่องชั่ง น้ำหนักตัวก็รู้แหละก็คือไว้ชั่งอะไรครับชั่งคนเนาะตัวเรานี่แหละนะครับว่าเรามีน้ำหนักเท่าไหร่เนาะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมกับกรัมนะครับ ต่อมาครับเครื่องชั่งไฟฟ้านะเครื่องชั่งไฟฟ้าอันนี้สามารถชั่งสิ่งที่มีน้ำหนักน้อยๆได้ น้อยๆขนาดไหนน้อยๆถึงสามารถชั่งสิ่งที่ เวลา เขาทำขนมปังสมมุตินะครับอย่างเขาทำขนมปังเนี่ยเขาก็จะเอามาชั่งพวกแป้งพวกส่วนผสมแป้งน้ำตาลที่มีน้ำหนักน้อยๆนะครับเนาะได้เลยนะครับมีหน่วยเป็นกรัมนะครับเป็นกรัมเนาะ จริงๆเครื่องชั่งไฟฟ้าเนี่ยก็มีจริงๆก็มีหน่วยเป็นกิโลด้วยกิโลแล้วก็กรัมด้วยนะสองอย่างเลยนะครับแต่นี่เป็นเครื่องชั่งเล็กก็จะมีหน่วยเป็นกรัมเนาะนะครับต่อมาครับ เครื่องชั่งตุ้มถ่วงอันนี้มีหน่วยเป็นกิโลกรัมโอ้สามารถชั่งกระสอบข้าวน้ำหนัก500 200 500กิโลกรัมได้เลยนะครับสามารถชั่งสิ่งที่มันหนักๆได้เลยนะครับ ก็จะชั่งพวกข้าวสารเยอะๆน้ำตาลถุงใหญ่ๆนะครับหรือเป็นพวกลังใส่สิ่งของใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับสามารถชั่งได้เนาะ ต่อมาครับเครื่องชั่ง2แขนอันนี้นะอย่างที่บอกไปก็คือเป็นเครื่องชั่งที่ไม่มี หน้าปัดเป็นเข็มตัวเลขอะไรนะครับเป็นเครื่องชั่งที่ ใช้เป็น ก้อนเหล็กตุ้มเหล็กนะครับวางอีกด้านหนึ่งแล้วก็เอาสิ่งของที่เราจะชั่งวางไว้อีกด้านหนึ่งนะ วางให้มันเสมอให้มันเท่ากันแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ดูว่าเราใส่ลูกตุ้มเหล็กไปหนักเท่าไหร่ นะครับไอ้พวกนี้ก็จะเอาไว้ชั่งพวก สิ่งของที่มันเบาๆนะครับเป็นพวกทองเป็นพวก ยาสมุนไพรเป็นอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับ หน่วยการชั่งที่เหมาะสมนะครับ อย่างเช่นนี่เห็นไหมครับ ถ้าเป็นพวกตาชั่งสปริงก็จะอ่านเป็นกิโลกรัมกับขีด นะอย่างปลาตัวเนี้ยหนัก9ขีดเห็นไหมครับ อย่างถ้าเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวก็จะอ่านเป็นกิโลกรัมเนาะนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิโลกรัมอย่างเดียวนะครับนะคงไม่มีใครหนัก5ไม่ใช่ไม่มีใครหนัก50กิโลกรัม6ขีดคงไม่มีเนาะก็คือบอกเป็นแค่กิโลกรัมอย่างเดียวนะครับต่อมาตาชั่ง2แขนก็จะชั่งยานะครับยาแผนโบราณนะครับก็จะหนัก30ก็จะหน่วยก็จะเป็นกรัมนะครับหน่วยเป็นกรัมเนาะ นะ ประมาณนี้นะครับ เรื่องของเครื่องชั่งเนาะ นะ ทีนี้คุณครูจะสอนเบื้องต้นนะครับการในเรื่องของ การดูนะครับ เรื่องของหน่วยของน้ำหนักนะครับ นักเรียนดูนะครับ หน่วยของน้ำหนักเนี่ยนะครับอย่างที่เราได้ดูกันไปแล้วเนาะนะครับว่า หน่วยของมันก็จะมี นะครับเรามาดูหน่วยเนาะ เริ่มต้นเลยนะครับก็คือหน่วยของกิโลกรัม1กิโลกรัมก็คือกกจุดเนาะ1กก1กิโลกรัมก็จะเท่ากับ10ขีด เราเอาหน่วยกิโลกรัมกับขีดก่อนนะ กกจุดก็คือกิโลกรัมเนาะนะครับ1กิโลกรัมจะเท่ากับ10ขีด แสดงว่า2กิโลกรัมก็จะเท่ากับ20ขีด3กิโลกรัมก็จะเท่ากับ30ขีด4กิโลกรัมก็จะเท่ากับ40ขีดใช่ไหมครับ5กิโลกรัมก็จะเท่ากับ50ขีด นะครับ แค่นั้นเองนะครับ นะก็คือให้เติมเลข0ลงไปนั่นแหละ นะครับนะ2กิโลก็คือ เติมเลข0ก็เป็น20ก็คือ20ขีด3กิโลก็30ขีดแค่นี้เอง เนาะต่อมาครับ1ขีด จะเท่ากับ100กรัม นะ100กรัมกรัมก็คือกอจุดใช่ไหมครับ1ขีดก็จะเท่ากับ100กรัม นะครับ100กรัมเนาะ2ขีดก็200 3ขีดก็300 4ขีดก็400แค่นี้เอง นะครับเห็นไหมไม่ยากเลยนะครับต่อมาครับ แล้ว1กิโลกรัมกกจุดเท่ากับ 1,000 กรัม นะกรัมก็คือกอจุดเนาะนะครับ ทีนี้ นะครับอันนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับ1กิโลเท่ากับ 1,000 กรัม 2 กิโลกรัมก็ 2,000 กรัม 3 กิโลกรัมก็ 3,000 กรัม 4 กิโลกรัมก็ 4,000 กรัม 5 กิโลกรัมก็ 5,000 กรัม แค่นี้เองนะครับไม่ยากเนาะลูกเนาะนะครับลองดูเนาะนะครับเนี่ยลองดู1กิโลกรัม10ขีด1ขีดเท่ากับ100กรัม1กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 1,000 กรัม นะลองไปอ่านไปท่องดูนะครับนะไม่ยากเดี๋ยวเรื่องต่อไปนะครับเรื่องของการชั่งก็จะทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับวันนี้เรื่องของ การชั่งน้ำหนักนะครับเรื่องของ เครื่องมือในการชั่งนะครับเรื่องของการ หน่วยของการชั่งเนาะวันนี้นะครับก็ขอจบการสอน ด้วยคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ